ที่เก็บของเต็มสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือคนที่ยังไม่รู้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีขยายช่องเก็บของนะครับผมนะฮะอย่างแรกนะครับ เราต้องไปที่สายข่าวนะครับเอมิตานะฮะแล้วก็เลือกซื้อด้านซ้ายมือนะครับ เลือกอันที่ห้านะครับ ก็จะมีนะครับกล่องขยายช่องนะครับ ให้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล่องเก็บเกราะหรือจะเก็บกระสุนนะฮะหรือจะเก็บของแดงนะครับ ของทองของอะไรเนี่ยฮะก็เลือกตามที่เราชอบนะครับ หรือเราอยากได้นะครับผม อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นนะครับ เอ็กซ์ แอล Mid Cut นะครับผม ก็จะเก็บพวกของแดงของทองของม่วงนะครับผมนะ จากนั้นนะครับเราก็ไปหาของที่เราจะมาแลกนะครับผมกล่องขยายช่องนะครับผมอ่านะฮะที่เขาต้องการนะครับ ก็ไปหาที่ตลาดเลยครับ ไปหาซื้อมาให้ครบนะครับ ตามจำนวนที่เขาต้องการนะครับผม แล้วก็มาแลกที่เอวิตาเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่เราแลกมานะฮะเราก็กด